สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับวันนี้นะครับทิดอึ่งอยู่ที่ตำบล วังจันทร์นะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้พากับหนุ่มหล่อนาคมนะครับ <laughs> ขายกันไม่ได้
ไอ้ไอ้หนุ่มหน้ามน คนลพบุรีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ใคร
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กำนันจะมาคุมงานเอง
อ๋อ
นะครับ
เพราะว่า
ห่างหายก็ไปนานนะฮะคู่หูคู่นี้
พอฝนตกฝนตกทีไรที่อื่นจะชอบนอนในรู
อ่ะ นี่กำลังจะบอกว่าไอ้ลพบุรีอ่ะมันก็มีดีไม่ใช่จะมีแต่
อ่า
จังหวัดอื่นๆนะครับลพบุรีก็
เออใช่
ไอ้ที่ราคาถูกๆก็เยอะ
เออ
อ่าอย่างเช่นแปลงเนี้ยที่เราจะพามาดูเนี่ยนี่นี่นี่คือแปลงนี้นี่
ไหนไหนไหน
เป็นนา
เนี่ยนะ
อ่าเป็นนาเจ็ดสิบ เกือบเกือบเกือบเจ็ดสิบห้าไร่
ห้าไร่ อืม
อ่า บอกราคาก่อนเลยไร่ละแสนห้า
เฮ้ย
เออ อ้าวไม่ใช่จะมีแต่เฉพาะ
เนี่ยนะ จังหวัดอื่น
สุพรรณนะ
เออ
ไม่ใช่จะมีเฉพาะสุพรรณหรือ กาญจนบุรีนะลพบุรีราคานี้ก็มี
เออ เออ
แสนห้าเองนะครับ
ติดถนนด้วยนี่
อ่านี่นี่ติดถนนลาดยางนี่ไฟฟ้าประปามีนะ
อ่า
ไอติดถนนเส้นเนี้ยจากที่ผมจุดที่ผมยืนเนี่ยนะไปประมาณสัก ร้อยห้าสิบเมตร
อ่ายังไม่สุดที่ใช่ไหม
อ่าก็คือสุดสุดที่นะ อันเนี้ยแล้วก็เอาง่ายๆไอแปลงเนี้ยหน้ากว้างติดถนนประมาณหกร้อยเมตร
อ๋อ <laughs> เดินเดินอีก
นี่ มันจะเป็นถนนเส้นนี้ยาวไปอีกสี่ร้อยกว่าเมตรอะ
แต่ถนนเป็นถนนลาดยางแต่ชำรุดหน่อยนะ
ลาดยางเดี๋ยวจะพาเดินให้ชมเดี๋ยวจะพาให้เบิ้ง
อ่า อ่า
อ่า
มามามา
มันเป็นนาอยู่ที่อะไรนะบนอะไรนะ
อ่าวังจันทร์
วังจันทร์
อำเภอโคกสำโรงอ่า
อำเภอโคกสำโรง อันเนี้ยบางคนว่าโคกสำโรงมันไกลกรุงเทพมากนะฮะราคา
อืม
ราคาเนี้ยไม่ไกลหรอกท่านยอมเดินทาง ไกลเพิ่มอีกนิดเดียวจากกรุงเทพมาเนี่ยนะ
ดอนเมืองมาเนี่ย
ร้อย
ประมาณร้อยห้าสิบกว่า
ก็ขับรถสองชั่วโมงอยู่แล้วนิ่มๆสบายๆอ่า
อืมจาก ผมผมยึดจากที่ดอนเมืองนะ
ขึ้นตรงยึดตรงล้อเครื่องบินเลยฮะ
อ่าตรงล้อแม็กกันนะปะโทไม่ใช่งั้น
นี่
กำนันก็
ไอขอบเขตนี่
อ่านี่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 
นี่ไอตรงทิวไม้เนี่ยนะ
อ่า
อ่าทิวไม้มาเนี่ย ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
โน่น อ่า
ลึกเข้าไปสองร้อยเมตรนะ
อืม
อ่าเนี่ยคือทุ่งนี้ทั้งหมดและทิวไม้นี่ทั้งหมดนะ
อ่า
สระลูกนี้ด้วยนะนี่ นี่ทำนาปีหนึ่งสามครั้งสบายสบายน้ำไม่ท่วม
นี่ สบาย
ลึกเอ่อระดับน้ำทะเลประมาณยี่สิบแปดเมตร
ยี่ อ่าประมาณนั้น
อ่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลยี่สิบแปดเมตร
อ่า
นี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะแถวนี้
อ่าแต่ตอนนี้ในนาก็มีต้นหญ้าบ้างเล็กน้อย
เออแล้วทำไมลูกมะพร้าวไม่มีปลา
<laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย
ลูกมะพร้าวก็มีน้ำเอ้าไปต่อเดี๋ยวเขาจะเบื่อ
<laughs> เฮ้ยมุกนี้มุกนี้ของที่อื่นเขา
นะครับนี่ไฟฟ้ามีอยู่ในชุมชนนะ
<laughs> อ่า
จากตัวอำเภอโคกสำโรงมาสิบกิโลเองนะ
สิบกิโล
อ่าขับรถสิบนาทีเองนะ
อืม
อ่าแล้วก็จากไอ้ลพบุรีมาเนี่ยประมาณสี่สิบกิโล
สี่สิบ สี่สิบกิโล
อ่า โคกสำโรงเนี่ยมันเป็นทางผ่านที่จะไปทางเหนือ
ไป
นครสวรรค์
ได้
พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ไปเชียงใหม่
ไป ออกไปแล้วไปเลี้ยวขวาไป ไอ้เพชรบูรณ์อีกเออนี่มันมันเป็น
เพชรบูรณ์อีก ใครก็มองว่าเอ้ยโคกสำโรงอ่ะมันไกลกรุงเทพมันไม่ไกลจริงๆมันไม่ได้ไกลหรอกเอาใกล้ๆง่ายๆอ่ะระหว่างกรุงเทพกับการกับกรุงเทพโคกสำโรงพอกัน
พอกัน
อ่าเพียงแต่ว่าบางคนไปยึดติดกับจะชื่อจังหวัดไง
อืม
ยึดติดกับพื้นที่ไงลืมไปว่าเอ้ยที่ถูกตรงไหนก็น่าเก็บไว้เหมือนกันนี่อยู่ในชุมชนนี่อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านกระเบียนบ้านกระเบียนมันเป็นรอยต่อระหว่างตำบลนะครับไปนิดอื่นพาไปดู
ใช่ อ่า ได้ได้
อันนู้นนะสุดขอบแนวต้นไม้เนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วก็สุดแนวหลังต้นไม้นี่เลยเอาง่ายๆเราเดินไม่ได้หรอกถ้าสไตล์ผมกับทิศอื่นต้องเดินให้สุดไง
อ่า
แต่วันนี้มันเดินไม่ได้
แล้ว
ฝนเพิ่งตก
นี่ฝนตกมาสัก <laughs> ได้สักชั่วโมงได้หนึ่งยัง
ทุกวันนะครับนี่เพิ่งหยุดไปเพิ่งจะรีวิวกันได้เนี่ย
<laughs>
อ่ะนี่อีเส้นเนี้ยมันเป็นถนนลาดยาง
อ่า
เนี่ย
เนี่ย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 
ดูเคาะดิอึ่งลองขบให้ดูดิ
โอ้โห เป็นไงโอ้โห
อ่าเห็นไหมเดี๋ยวว่ามันซุดมันร้าวมันชำรุดนั่นแหละ
อ่า
อ่าตามสภาพนะปลาปลาไฟฟ้ามีนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดินให้สุด
นี่เสาไฟเนี่ยเห็นไหมเสาไฟเนี่ย
หกร้อยเมตรอะอ่ะ อ่ะข้างในเนี่ยมีหมู่บ้านอีก
มีดิ
อ่าข้างในมีมีหมู่บ้านทีนี้ข้อดีมันคือราคามันถูก
อืม
ไร่ละแสนห้า
อืม
ทั้งหมดอาตีไปเจ็ดสิบห้าไร่อ่ะ
อ้าวได้
อ่าลองคูณกดเครื่องคิดเลขเข้าไปดิดีกว่าท่านไปซื้อคืออนาคตอ่ะมันมีแน่นอนนะครับราคาที่ดินมันไม่มีราคาตกหรอก
อืม ใช่
เพียงแต่ว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนแค่นั้นเอง
อืม
นะครับเนี่ยมันเป็นสระอยู่นี่นะ
นี่นี่
เนี่ย
นี่สระใดสระใดตัดแต่งได้หมด
ใช่หมดเลย ไม่ใช่ร้านเสริมสวย
เหรอ
นี่บ้านคนก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานี่นะ
อืม นั่นแน่
เดี๋ยวให้มันถึงที่โล่งนี่มีนกด้วยนะ
เฮ้ยที่ไหนก็มีก็มี
เอาเหรอโอ้โหดูเมฆเกาะตัวกันก็รวมตัวกันอีกแล้ว
<laughs> เออ
เนี่ยที่ของเราจะถึงสุดเขตเนี่ยป่าอ้อยเลยนะ
อืมนู่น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 ตอนนี้ไปประมาณหกร้อยเมตรใช่ไหม
อ่า
ลึกเข้าไปนู่นประมาณสามร้อยได้ไหมตรงเนี้ย
มามันจะมีเป็นตัว
ลึกเข้าไปอ่ะ
L เข้าไปหน่อยนึงประมาณสักสี่ห้าไร่นะครับลึกเข้าไป
อ่า เขามา เขามาแปะไว้ไง
ยังไม่สุดยังไม่สุดเนี่ยกำลังจะเดินด้านหน้าได้อย่างเดียวนะครับให้ดูนะว่าหน้ากว้างไอ้หกร้อยเมตรมันจะถึงไหน
<laughs> เออ อืม
โอ้ยถูก
<laughs>
ซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลาน <laughs> ไว้ให้เขาเช่ายังคุ้มเลยครับ
อืมหรือจะทำเป็นพวกอย่างอื่นล่ะ
อืม ก็ปลูกป่าก็ได้ครับ
ปลูกป่าทิ้งไว้เลยนะ
เออ
สบายสบายเนี่ยมันมีมันมีแปลงตรงข้ามกับเรามันเขาปลูกต้นสักไว้เออ
อ่ะ สักมังกรเหรอ
อ่าสักสีด้วยละ
อ่ะ
อ่า
นี่มันจะเป็นถนนลาดยางนี่แหละ
ใช่แต่มันชำรุดอืม
มันซุดซุด มันซุดกับชำรุดไม่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
อ่ะ เนี่ยนะ ทุ่งนี้ทั้งหมดเอาง่ายๆ คุยง่ายๆเลย
เออ
มันเดินไปดูไม่ได้หรอก
อ่าดูดิให้ลงไปไงอะมิด
อ่ะ ทุ่งนี้ทั้งหมดถึงต้นไม้ใหญ่อะแนวนั้นแหละแนวต้นไม้ใหญ่อะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะลึกเข้าไปเป็น
อืม
ตัว แอล เข้าไปอีกประมาณสักสี่ไร่ได้
อ่า อ
นะครับนั่นแหละ
๋อ
โอ้ยอากาศครึ้มมาก
ใช่
ไป
ข้อเสียมันคือมันต่ำกว่าถนนเล็กน้อย
ไม่ตีไปเมตรหนึ่งอะ
อืม
มันไม่ถึงเมตรหรอกจริงๆแต่เราถมต้องถมให้สูงกว่าถนนนี่
ใช่
เราไม่ได้ถมเต็มทั้งหมดเจ็ดสิบห้าไร่ที่ไหนหรอก
เออ
เราถมเฉพาะที่เราจะปลูกที่พักอาศัย
อ่า
โอ้โหดินในที่ของท่านเยอะแยะครับถ้าท่านขุดคันล้อมขุดสระขึ้นมานะ
<laughs> เหลือเหลือ
โอ้โห จะเผื่อแผ่ชาวบ้านด้วยก็ได้
เออ เพราะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงถนนแล้วนะงบประมาณน่ะเริ่มมีมาแล้วนะ
ปีหกสี่ครับ
เออ พอ
ผู้ใหญ่บ้านบอก
ปรับถนนปุ๊บอ่าถนนหนีพื้นที่เราอีกอะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบ้านสูงๆไว้ก่อน
อ่า
เห็นวิวภูเขาล้อมเลยนะ อ่า ต้องมายืนในที่นะฮะตอนนี้อากาศมันมันอึมครึมไงมันก็เลยมองไม่รู้เรื่อง
อ่า
นี่นะ เนี่ยใช่หมดเลย
อืม
ท่านได้ผืนใหญ่เป็นผืนเดียวกันอ่ะอ่า
อ่าแล้วก็มีไม้ใหญ่ๆเราก็เราก็ไม่ต้องเอาออก
อ่า
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่ เป็นผืนใหญ่ผืนเดียวกันเลยดีกว่าเราไปซื้อหลายแปลงมันไม่ได้ต่อกันไง
อืม อืม
อันเนี้ยมีให้ลูกให้หลานมันหน้ากว้างมันยังไงก็แบ่งได้
ใช่
หกร้อยเมตรอ่ะโดยประมาณนะผมว่ากว่าอีก นี่ผมเดินมายังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
<laughs> ยัง
อ่า
โน่นถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นรถนะถ้า
เดินมานี่จะสิบจะสิบนาทีแล้วนะ
ถ้าเห็นรถนะนั่นน่ะเห็นไหม
อืม
รถคันนิดเดียว
ผมเดินมาจะสิบนาทีแล้วนะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย
<laughs>
ที่เนี่ยทำส่วนใหญ่ทำนา
อืม
เนี่ยตรงเข้าไปเนี่ยไปหมู่บ้านอีก มีหมู่บ้านข้างใน
ครับ
อ่า ไม่ต้องกลัวไม่เปลี่ยวไม่เหงาไม่วังเวงโจรขโมยมันมีทุกที่นะฮะอยู่ที่ไหนจะชุกชุมหรือการจัดการของผู้นำหมู่บ้านแค่นั้นเอง
อืม อ่า
ถ้าผมถามผมผมผมก็บอกว่ามี
มี
เออถ้าบอกไม่มีคือโกหก อืม
<laughs> แล้วจะโกหกกันทำไม
ใช่แต่มันดีกว่าใน ในเมือง อันเนี้ยมันอยู่เป็นหูเป็นตาแทนกันได้ อ่า
ก็บ้านที่เราผ่านเมื่อกี้ไม่เห็นล้อมรั้วเลยกำนัน
อ่า
ก็ ปล่อยไว้งั้นแหละ
ใช่ เขาใช้เพื่อนบ้านเป็นรั้ว
อืม
ทิวเขาลำไรลำไรนั่นฮะ
อืมโน่นโน่นก็มีโน่นก็มี
อ่า อันนี้เป็นเขา ลพบุรีนะครับลพบุรีนี่เป็นเขตพื้นที่ของทหารนะครับ
อืม
มันจะมีค่ายทหารเยอะแล้วมีภูเขาเยอะ ช่วงนี้หน่อไม้กับเห็ดเห็ดโคนเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเสร็จนี่เราไปไหม
ทางบ่อพลอยตอนนี้เห็ดโคนขายข้างทางกิโลละหกร้อยหมดเลย
<laughs>
ที่บ้านเรานะไม่กินก็ไม่เป็นไง
เออไม่เป็น
อ่า เนี่ยอันเนี้ย ดูต้นข้าวเขานะ โอ้เดินแค่นี้หอบเลย ต้นข้าวเขาสูงเกือบ เมตรกว่า
เป็นเมตรเป็นเมตรอะนะ
อันนี้ไม่ใช่ท่อประปานะครับเนี่ยหรือใช่ก็ไม่แน่ใจ
เออเขาเมื่อกี้
เห็นมีท่อน้ำหยดอยู่
อ่าถ่ายทำน้ำหยด
ไม่รู้ข้าวพันธุ์อะไรนะครับที่นี่น่าจะเป็นข้าวหอมนะครับ
อ่า
อ่า
หอมปทุมป่ะหอมปทุมป่ะ
นี่นี่นี่ ช่วงนี้จะสิ้นปีแล้วเราต้องมานี่กันทำบุญกัน
อ่าทำอะไรครับ
กฐิน
เออ <laughs> เล่นนะ
ถนนมันทรุด เอ้าเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีสาระเนื้อที่เลย
เออ
เอาย้ำอีกที
อ่ะเจ็ดสิบห้าไร่
อ่ะตีไปเจ็ดสิบห้าเลย
เออ ไร่ละแสนห้าเอา
อ่ะอยู่ที่
อ่า ตำบล วังงิ้วเอ้ยวังวังจันทร์วังงิ้วไปเอามาจากไหนเนี่ย <laughs> วังจันทร์ โคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
อ่า ห่างจากตัวอำเภอแค่สิบกิโลเอง
สิบกิโลอำเภอโคกสำโรงนะ
อ่าอยู่ในชุมชนด้วยไฟฟ้าประปามี ห่างจากตัวลพบุรีก็สี่สิบกิโลอ่ะ
สี่สิบกิโลครับ
อ่า สี่สิบกิโลบ้านนอกกับกรุงเทพมันต่างกัน
ต่างกันลิบลับ
นู่นนะที่รถเห็นนะสุดนู่นนะ
<laughs> คันน้อยเลยนะ
อ่า เนี่ยฝั่งนี้เขาก็ปลูกสักปลูกอะไรกันเยอะเลยครับ
อ่า
นู่น
สักแล้วก็ประดู
อ่า จากรูปประดู
อืม
เนี่ยอันเนี้ยประดู
อ่าใช่
ประดูนา เพราะมันอยู่กลางนา
<laughs>
นะ สุดเขตชนป่าอ้อย
อ่า เสาไฟในตลอดหน้าที่เราเลยนะ
ทุกสิบเมตรครับ
เออเพราะว่ามันเป็นมัน
มันเป็นช่วง
คงนิดๆตรงนี้
เอ้ยไม่ไม่หรอกมันเป็นบางช่วงมันเป็นช่วงช่วงโค้งอ่ะ
ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คงนิดๆเนาะ คงนิดเดียว
อันเนี้ยท่านชมจะมาดูอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นชัด อ่ะ นี่นะ
เออ
คือแปลงนี้นะเมื่อกี้ผมยืนอยู่นู่นนะทิวไม้นู่นนะ
นู่น นู่นนะนู่นนะ
อ่าทิวไม้นู่นนะ
มันจะเลาะไปนู่นเนอะ
แล้วก็เลาะตามทิวไม้มาเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยแล้วจะมาชนกับต้นตาลเนี่ย
อืม
ต้นตาลนี่คือหักเป็นตัว L ไปแล้วนะครับแล้วก็มาชนที่ป่าอ้อยเนี่ยนะ
อ่าใช่ ครับ
อ่า
ก็ง่ายๆใช่
ถ้ามายืนดูที่จริงมันจะเห็นชัดนะฮะดูในกล้องมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเราก็บอกเป็นแนวได้เพราะเราเดินลุยไม่ได้
อ่า อ่า
อ่าทิศไปทางไหนนะ
อ่านี่ทิศตะวันออกเข้าหาถนนเลยทิศตะวันออก
อ่า
นี่
แล้วอันเนี้ย
อันทิศอื่นหน้าหน้าตาดีหน้าหวาน
เออ อ่ะถนนอยู่ทิศตะวันออกนะครับ
<laughs> อ่าใช่
หมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงก็คือจุดเริ่มต้นเมื่อกี้เราอยู่ทิศใต้
อ่า
อ่า อันเนี้ยอยู่ทิศตะวันตก โอเคสูงกว่าระดับน้ำทะเลยี่สิบแปดเมตรนะ
ใช่ครับ อ่า
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะครับ น้ำป่าก็ไม่มีไม่ต้องห่วง
โอ้โห มันจะไหลมาจากไหนล่ะกำนัน
มีแต่น้ำป่ามาหกแถวนี้เลย
<laughs>
นู่นน่ะรถจอดอยู่นู่นน่ะ ไม่อยู่หรอกหกร้อยเมตรไม่อยู่หรอก
โอ้โห อ่ะจะเดินให้สุดเลยเนาะ
สุดดิ
เออ เริ่ม
เดินไปคุยกันไปนะครับอย่าไปเครียดนะครับถือว่า อยู่ทางบ้านท่านก็ได้มองเห็นที่ดิน ไปพร้อมกับเรานี่แหละ
อ่า นั่ง หน้าหน้าจอ
อ่าไม่ต้องออกแดดนะครับ เปิดแอร์ให้เย็นแล้วเปิดดูช่องบอยเศรษฐีนาคราช
เออ
ด่าไอ้สองตัวนี้ให้หนัก
<laughs> มันมาอีกแล้ว <laughs> มันไม่มีสาระอีกแล้วไง
มีครับมี
อ่าอุ้ยลื่นครับลื่น
เนี่ย สุดข้าวเขียวเนี่ยรอยต่อเนี่ย
อ่า
เนี่ยเห็นรถผมไหม นี่นะ
มีแนวนั่นอ่าแนวนั่นไปเลยเปิดไป
อ่าเป็นแนวข้าวเขียวเนี่ยเราไปดูไปหาต้นตาลนู่นเลย นู่นเลยเออ
โอ้โห สามร้อยเมตรอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
อืม
สี่ร้อย
อืมอันนี้ก็หกร้อยอ่ะประมาณนั้นลึกเข้าไปด้านนี้ประมาณสี่ร้อย
อ่า
อ่าด้านด้านด้านที่เรา
ประมาณสองร้อย
อ่าสองร้อยมันจะเป็นตัวคล้ายๆตัว L หน่อยหนึ่งเนาะ
อ่าไม่คล้ายแล้ว L เลยละ
อ่า
มันเป็นสามโฉนดต่อกันนะครับ
อ๋อ
อันนี้โฉนดคุดแดงนะ
อ่า
อ่าโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะฮะ ไม่ได้ติดพันธสัญญาหรือไม่ติดจำนอง อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
โอ้ถ้าท่านซื้อไปเนี่ยให้เขาเช่านาเนี่ย คุ้มแล้วปีนึงก็ได้เป็น เกือบเป็นแสนแล้วครับ
ใช่
อืม
ทำแบบเราลืมลืมไปเลยนะ
อ่า ลืมเลยเหรอมีที่อยู่เจ็ดสิบห้าไร่จะลืมเหรอ
เออคือถ้าเช่าลืมลืมไปเลยแบบว่าจะเก็บมั่งก็ได้ไม่เก็บมั่งก็ได้อะไรประมาณนี้ไง
ก็ให้เช่าส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งท่านก็ทำ เกษตรทฤษฎีใหม่ไปเลย
เออ
โคกหนองนาขุด ปลูกป่าทิ้งไว้ส่วนหนึ่ง
เออได้เลย
ที่มันไม่ได้ร้องหิวข้าวนะ
อ่ะ
ปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ย
เออ
อ่าถ้ากลัวโดนภาษีที่ดินเปล่าก็ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้
ใช่
สิบต้นยี่สิบต้นก็ถือว่าไม่ใช่ที่ดินเปล่าละ มีสิ่งของอยู่ในที่เราละ
เออ
อย่างเงี้ยก็ไม่ถือเป็นที่ดินเปล่าเพราะทำนาอยู่
อ่ะ
อืม
แต่ว่ามันมันมัน
ทำทางเหรอ เขาคิดว่าผมเป็นโยธา คิดว่าผมเป็นโยธาเขาถามทำทางเลยครับเขาเห็นอึ่งหน้าขาวไง
<laughs> ทำทางหรือทาทาง
<laughs> แสดงว่ามันมีงบลงมาแล้วนะครับ เขาคิดว่าเป็นพวกโยธาเข้ามาสำรวจแล้วไง
<laughs>
มันมีสำรวจมาแล้วไง
อ่า
อ่า อ่ะเนี่ยเกือบสุดแล้วอีกนิดเดียว
เริ่มจะเปรอะแล้วครับเริ่มจะเปรอะแล้ว อ่ะเดี๋ยว
เนี่ย ถึงชนข้าวเขียวนี่นะถึงเสาไฟต้นนี้นะ
อ่า
เนี่ยนะต้นเนี้ยนะแล้วก็ยิงตรงไปหาต้นตาลที่ผมบอกเมื่อกี้นะ
อ่า นู่นนะนู่นนะ
อ่ามาดูกันอีกชัดๆอีกทีหนึ่ง
นี่
นี่
ต่ำกว่าเมตรหนึ่ง
ตีอ่ะตีไปเมตรหนึ่งอ่ะ
อืม
เนี่ยฮะ ข้อเสียมันนะ
ดินดีนะ
โอ้โห
น้ำดีดินดีที่นี่
อ่า
เจาะบ่อบาดาลได้ไหม
ได้ดิ
กำนัน
ได้ดิ
อ่าแล้วก็มีสระอยู่แล้วด้วย
ใช่
เออ
ท่าน
ไม่
ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยท่านคือออกแบบได้ตามใจท่านแหละท่านเลย
อืม
อ่า เกือบ เจ็ดสิบห้า ไร่ไม่ใช่น้อยนะฮะ และราคาเนี้ย บอกได้เลยว่าหายาก แล้วเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อที่ดินแพงครับ ซื้อที่ดินที่มันมีอนาคต มีความเป็นไปได้
อ่า
ต่อเอ่อซื้อไว้ให้ลูกหลานอะอย่าไปคิดอะไรเยอะ
เป็นของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยนะ
อ่าถ้าท่านไม่ได้คิดเพื่อจะขายต่อนะ อืม ถ้าซื้อเก็บอะราคาเนี้ยท่านซื้อไปเถอะ
เออ
ที่ดินอะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน แต่ประชากรอะมันเกิดขึ้นทุกวัน
ใช่
อ่า ที่ดินมันไม่ได้งอกเองได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นที่ดินมันมีจำนวนจำกัด
<laughs> ไม่
อย่างแปลงเนี้ยก็เป็นแปลงเดียวในโลก
มันจะไม่มีเหมือนอย่างเงี้ย
มันจะมีได้ยังไงแล้วมันมีอยู่ที่เดียว
เออ เออ
เออ เอา
มันมีรันเลขมันอยู่แล้ว
ก็ ก็คุยกันตรงๆเนี่ย
เลขโฉนดมันก็มีรันมันอยู่แล้วเออ
แปลงเดียวในโลกอ่ะ ท่านเป็นผู้ครอบครองที่ดินที่มีแปลงเดียวในโลกอ่ะ ภูมิใจปะล่ะ
โอ้โห
แล้วลูกหลานท่านก็เป็น ผู้ครอบครองแปลงเดียวในโลกเหมือนกันอ่ะ ก็ซื้อเป็นมรดกตกทอด
เออ
อย่าไปให้เงินนั่น ถ้าให้เงินอ่ะ หมด
หมด
ให้เงินให้ทองมีเท่าไหร่ก็หมด
ใช่
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ไอ้เทคโนโลยีมันเยอะ ให้ที่ดิน เดี๋ยวก็ไปขายอีก
อืมแล้วที่อื่นให้อะไรนะ
ฮะ
ข้าวเปลือก
เออ
<laughs>
นะครับ ซื้อที่ดินให้ลูกให้หลานดีกว่านะฮะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ลองชมแปลงนี้ดูนะ ผมว่ามันสวยเรามีอนาคตอ่ะนะ
อืม
แล้วราคาเนี่ยมันมันถูกสุดละ อ่ะ เอ่อ ก็ขอฝากไว้เป็นทางเลือกแล้วกัน
ใช่
อ่า อย่าซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรดูไว้เป็นทางเลือก
อืม
ไปดูที่อื่นมาให้ จุใจก่อนเลย แล้วมาดูที่ที่เราสุดท้าย
เออ ใช่
อ่า เรายอมเป็นสอง ไม่ยอมเป็นหนึ่ง
<laughs> เพราะว่า สุดท้ายอาจจะเนาะ
อืม นั่นแหละ
เออ
อืม
เออ
อ่ะ โอเค สุดท้ายก็ฝากเรามาแล้วฝน
<laughs> เออไป
ไป
เนาะสำหรับวันนี้นะขอให้ท่านผู้ชมนะครับช่องบอยเศรษฐีนคราชนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแฟนเพจของทิศอึ่งแล้วก็กำนันโอ้ด้วยเนาะ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเงินเอาทองมาทำบุญกัน
ครับ
เข้ามาชมก่อนก่อนตัดสินใจ
อ่ะ โอเค
อ่า
เรานัดเจอที่ว่าการอำเภอโคกสำโรงได้เลย
ได้เลยนะครับ
อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้เราสองคนก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้
สำหรับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย